สวัสดีครับ วันนี้มาต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ หรือว่าใครที่ติดปัญหานี้ก็เริ่มได้เลยนะครับ เป็นเครื่อง vivo y สิบห้า นะครับ ตัวนี้มันมี สิบสอง สิบห้า สิบห้า s สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ สิบเจ็ด ก็ได้ เป็นลักษณะอ่า bypass frp นะครับ อ่าลักษณะอย่างนี้ครับ frp คือเครื่องติด gmail นะครับ หลังเราหลังจากเราใช้ dongle ในการปลดไปแล้ว หรือว่าล้างเครื่องไปแล้ว มันก็จะมาติด gmail นะครับ แต่ผมไม่ใช้ dongle นะครับผมจะใช้การบายพาสให้ดูนะครับ นี่คือเครื่องลักษณะ gmail นะครับ อย่างนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรากดย้อนสอนกลับไปเลยนะครับ มาที่หน้าแรกเราก็เข้าไปตั้งค่าใหม่ แล้วเราปิด Wi-Fi นะครับ เราปิดการใช้เครือข่ายหรือ Wi-Fi ก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะไม่ไม่ติ๊กนะครับ เราจะไม่จำไปก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ กดข้ามไปก่อนนะครับ พอมาถึงอันนี้ให้เราตั้งรหัสใหม่นะครับ เราเพิ่มลายนิ้วมือก็ได้นะครับ ผมใช้เป็นรูปแบบนะครับ สองครั้ง แล้วก็อันนี้เราจะพิมพ์อะไรก็ได้ คลิกเสร็จสิ้นนะครับ เราก็สแกนลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับพอดีผมมือไปโดน สแกนลายนิ้วมือ เพิ่มรหัสใหม่นะครับ แล้วก็ แล้วก็เพิ่มลายนิ้วมือ แต่เราว่าผมว่าการนิ้วมือเราไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าพอเราเราเพิ่มรหัสเรียบร้อยแล้วเราก็กลับไปหน้าเดิมนะครับ กลับไปหน้าหลัก แล้วก็ไป connect Wi-Fi ใหม่นะครับ เป็นรหัสของเราเลยนะครับเนี่ย สามารถข้ามได้แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการ bypass อ่า frp หรือ gmail นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ ถ้าท่านชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ